สวัสดีครับมาพบกับ ไรเดอร์ทรัคThailand ช่องที่มีสาระและไม่มีสาระปะปนกันไปนะครับผม ถ้ายังไงฝากกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม นะครับช่วงนี้ ไม่ได้ ทำคลิปเลยนะครับผม เพราะว่า เออ มันเป็น ยังไงล่ะเขาเรียกอะไร รู้สึกวันตัวเองไม่ค่อยสบายนะครับแล้วก็รู้สึกสมองตื้อๆนะครับมันตอนแรกคิดว่าเป็นโควิดสุดท้ายก็ไม่ใช่นะครับผม ก็เหมือนกับ ฝนฟ้ามันตกบ่อยด้วยนะครับผมก็เลย ไม่ค่อยสบายนะครับถ้ายังไงกราบขออภัยที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับติดติดต่อกันนะครับผม ก็มีแต่คลิปสั้นนะครับคลิปสั้นก็คือผมสต็อกไว้เยอะนะครับผม โอเคนะครับก็ยังไม่มีสาระอะไรเกี่ยวกับรถนะครับผม ก็เป็น คลิป ใช้ชีวิตในการขับรถทุกวันทุกวันแล้วกันนะครับ งาน มี บ้างไม่มีบ้างนะครับแล้วก็ฝนตก นะครับช่วงนี้ฝนตกเยอะนะ ก็ยังไงก็ฝาก ขับรถ ระมัดระวังกันด้วยนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไป เอาหินที่ลงโม่กันเลยดีกว่านะครับผมแล้วก็ รับหินเสร็จแล้วก็กลับไป ลงที่บริษัทเลยนะครับผม ก็ไม่ได้มีงานอื่นงานนอกอะไรนะครับนอกจากวิ่งลงตามไอ้วิ่งลงที่บริษัทตัวเองนะครับผม เพราะเขาไม่ได้รับงานนอกนะครับผมช่วงนี้นะโอเคนะครับ งั้นก็ ไปเลยดีกว่านะครับพูดเยอะเดี๋ยวก็ยาวนะครับมันก็ไม่ค่อยมีสาระอะไรนะครับก็ดูไลฟ์สไตล์ในการขับรถไปเรื่อยเปื่อยนะครับผม โอเคไปเลยดีกว่าไป
ครับก็เข้ามารอคิวช่างนะครับผม เอ่อแล้วก็เดี๋ยว ช่างเสร็จก็จะออกไปคุมผ้าแล้วก็เอ่อ กลับไป ดำที่บริษัทนะครับผม วันนี้ก็คิวยาวนะครับคิวยาวเยอะ นะครับตอนที่รอก็อยู่ประมาณสามสิบพ่วงนะครับผม วันนี้คิวยาวจริงๆนี่ครับก็รอช่างนะครับผม คิวยาวอยู่นู่นเลยนะครับ ครับผมแล้วก็เอ่อ นี่ครับดูที่กระจกนะครับผม นะครับ อ่าอันนี้ ฮะ นี่นะครับผม ดูหางนะครับ แค่รอ <laughs> แค่ผมรอช่างก็อยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับตอนนี้ นะครับผม ก็ขยับไปทีละนิดทีละนิดนะครับทีละพ่วงทีละพ่วงนะครับผม วันนี้รถมันเยอะเยอะมากนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนเหมือนกัน <laughs> นะครับ มาดู รถที่จอดอยู่นี่นะครับผมที่ผมถ่ายคลิปเป็นคลิปสั้นนะครับผม มีคน ทักมาถามผมว่าเป็น เขาจอดขายหรือไม่ใช่นะครับผมเป็นรถเหมืองนะครับรถเหมืองรถทอยดินนะครับ ไอ้ทอยหินนะครับขึ้นมาโม่นะครับผมเอ่อทอยมาจากเหมืองนะครับอ่า ไปเขาเรียกอะไรล่ะ ที่เขาระเบิดหินแล้วก็เอามานะครับก็ใช้รถพวกนี้ขนมานะครับผม เอ่อตอนนี้ก็น่าจะแบบว่าเขามาจอดไว้นะครับสำหรับ เอ่ออาจจะเป็นสแปร์หรือไม่ก็ยังไม่มีคนขับนะครับผมก็เป็นรถเอ่อที่ว่าทอยหินมาโม่นะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็จอดไว้เยอะเลยนะครับเป็นเป็นทุกโรงโม่นะครับผมก็จะมีรถสแปร์รถอะไรไว้เยอะนะครับ เนี่ยครับแต่ก็จอดไว้นานก็อาจจะสนิมแล้วก็ผุนะครับก็น่าเสียดายนะครับนี่นะครับผมจอดหญ้าขึ้นเต็มล้อเลยทีเดียว <laughs> โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะ
ฝนตกเละเทะเลยนะครับ เช็ดไฟหน่อยครับผม มัน ไม่สว่างนะครับทุกคน โอ้ อ่ะ เขามองไม่เห็นนะ <laughs> สภาพ เละเทะหมดเลยนะฝนตกแล้วมัน <laughs> ฟุ้งขึ้นมานะครับผมมันทำให้ บังฝุ่นหน้ามันไม่มีด้วยนะครับทุกคนเนี่ย เละเทะเลย บังฝุ่นหน้ามันขาดแล้วมันก็ทำให้ ฟุ้งขึ้นแบบกระจายขึ้นมาข้างบนนะ สาดขึ้นมาอย่างเงี้ย โอเคครับผม เดี๋ยวจัดแจงเรียบร้อยเดี๋ยวเรากลับ บ้านนะครับผมไป
ครับก็ คลุมผ้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาเล่นเอาเหนื่อยเลย แล้วก็บวกกับฝน ตกด้วยนะครับซิมๆก็ ลื่นนะครับเป็นผ้าใบข้างหลังลื่นนะครับผมแต่ตัวแม่นี่เป็นสแลนนะครับก็เลยไม่ลื่นเท่าไหร่นะครับแต่ตัวแม่ไอ้ตัวลูกเนี่ยลื่นลื่นจัดเลย <laughs> เวลาฝนตกมันเหยียบผ้าใบพวกนี้มันลื่นนะครับผมเอ่อถ้ายังไงใครคุมผ้าใบก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผม นะเพราะว่าฝนตกตกมันลื่นจริงๆนะครับผมตะกี้เกือบหล่นรถ <laughs> เออ โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่าครับผมไป เข้าซอยโรงงานมานะครับผมวันนี้เอาหินคลุกมาลง <laughs> คิดว่าไปลงที่บริษัทนะครับสุดท้ายก็ต้องเอามาลงซอยโรงงานก่อนนะครับ เพราะว่า มัน น้ำมันท่วมนะครับน้ำมันท่วมซอยเฟสโรงงานนะครับก็เลยต้องเอามาลงก่อนนะครับผม นี่ครับก็สภาพ นะครับเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับผมก็เลยต้อง เอาหินคลุกมาลงให้ชาวบ้านเขาก่อนนะครับผม
น้ำท่วมซอยโรงงานนะครับผม <laughs> โอ้
อันนี้เทรลเลอร์กำลังลงอยู่นะครับผม เลย ขยับมาไกลเลยนะครับผมผมขยับรถมาหลบหลบเขานะครับ นี่ก็ไกลกันเลยทีเดียว ครับ เนี่ยมันมีแต่น้ำเลยนะครับ นะ ครับก็ <laughs> ลงเป็นที่เรียบร้อยก็ กำลังจะกลับนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีงานด่วนพิเศษแบบนี้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าอยู่ๆก็โทรมา กระทันหันนะครับผม ก็เลยต้องมาลงก่อนนะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งงานของอบตนะครับ ก็เวลาน้ำขึ้นนะครับ ละแวกนี้เขาก็จะรีบเอามาลงให้นะครับชาวบ้าน ทันทีนะครับผมเพราะว่า มันเป็นอุตสาหกรรมเล็กๆด้วยนะครับผม มันก็รถวิ่งเข้าวิ่งออกเยอะนะครับ นะฮะ ก็เลยต้องเป็นงานด่วนนะครับผม โอเคผมก็กำลังจะคานออกนะครับแต่ก็ไม่ได้ขับเร็วสักเท่าไหร่นะผมก็คานอยู่ประมาณนี้นะครับพอดีเนี่ยอยู่ในซอยนะครับผม ก็ ขับเร็วไม่ได้ <laughs> นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเป็นเป็นเป็นบริษัทเขานะครับเนี่ย เดี๋ยวมันจะเสียงดังนะครับพอรถพ่วงรถอะไรเนี่ยมันดังคงคังคงคังอยู่แล้วนะครับ ก็มาเรื่อยๆดีกว่านะครับผม เพื่อความสบายใจนะ นี่นะครับเป็นบริษัทนะครับ แต่ยังไงก็ต้องขออนุญาตบริษัทเนี้ยรถเยอะมากเลยนะ เอ่อถ้าใครอยากจะมาทำงานก็ขับรถ ละแวกนี้มีเยอะนะครับ ก็แถวๆศาลายานะครับ คลองโยงนะครับผมมาได้นะครับผม ก็ลองมาหาดูนะครับละแวกนี้ก็บริษัทเยอะมากนะครับ ใครสนใจก็ลองมา แวะเวียนนะครับน้องๆเพื่อนๆพี่ที่อยากจะขับรถตู้ทึบหรืออะไรเงี้ย หกล้อสิบล้อก็พอมีนะครับแต่ถ้าขับรถดินก็ต้องเข้า ละแวกตัวเมืองนครปฐมนะเยอะมากเลยสำหรับวันนี้ก็ขอจบ คลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ นะครับยังไม่มีสาระอะไรมากมายนะครับผม โอเคถ้ายังไงฝากกดติดตามกดไลค์ให้เป็น กำลังใจกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว